ลองวิ่งครั้งแรกกับ Adidas Supernova Rise สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามีรองเท้าคู่ใหม่นะจาก Adidas นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Supernova Rise นะก่อนจะเริ่มชมคลิปนี้เนาะเรามาตกลงกันก่อนนะ ว่าถ้าใครนะที่เป็นนักวิ่ง 5 โล 10 โลเนี่ยแบบสบายๆเลยหรือมากกว่านั้นนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ว่าคุณกดข้ามคลิปนี้ได้เลยนะ คุณไม่ต้องดูต่อ ผมว่าคุณมีรองเท้าคู่ที่คุณถูกใจอยู่แล้ว เพราะนั้นคุณอาจจะไม่ต้องเสียเวลามานั่งดูคอนเทนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะ ส่วนใครที่กำลังจะเริ่มต้นการออกกำลังกาย หรือเริ่มต้นการวิ่งนะครับ วิ่งในหมู่บ้านวิ่งในสวนสาธารณะ คุณเข้ายิมเข้าฟิตเนสต่างๆ คุณเล่น weight training ด้วยหรืออะไรต่างๆด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ให้ฟังนะครับ ก่อนจะชมคลิปนี้นะ ฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ วิ่งยังไงให้อ้วนนะครับ แล้วเราก็มีช่องทาง Facebook Fanpage วิ่งยังไงให้อ้วนใช้ชื่อ Account เดียวกันเลย หากใครที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับที่เราตัดซอยย่อยตัดช่วงไฮไลท์ต่างๆเนี่ยเราลงไว้อยู่ใน TikTok นะครับใช้ชื่อเดียวกันคือวิ่งยังไงอ้วน ฝากทุกคนช่วยกันกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับเราได้มาจากกิจกรรมนะจาก Adidas นะครับเขาให้คุณมาลองวิ่งฟรีนะเพียงลงทะเบียนนะครับผ่านเว็บไซต์ของ Adidas นะครับแล้วก็ไปรับที่ตู้ Lockbox ในเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูก่อนว่าเราไปรับรองเท้า Adidas Supernova Rise เนี่ยที่ตู้ Lockbox ที่สาขาตรง MRT ยังไงบ้างไปกันครับ
And platform.
ทางออกสวนจตุจักรนะครับเดี๋ยวเราเดินไปทางซ้ายมือ เราเดินออกมาแล้วครับ ถึงทางออกหนึ่ง อันนี้คือตู้ lockbox นะครับ Safe Storage เดี๋ยวเรามา ลองขับกัน ทำไงเนี่ยรับพัสดุ ใช่ไหมแล้วก็รับพัสดุแล้วก็รับรองเท้า Adidas แล้วก็มี SMS แจ้งมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่ขอให้คุณสนุกนะ08อยู่ไหน08อยู่นี่นี่ครับของเรา มาส่งเรียบร้อย นี่นะอันนี้ก็เป็นของที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อนเราจะได้เดินออก เขาบอกว่าอะไรเสร็จแล้วก็นำออกจากตู้และปิดตู้ให้เรียบร้อยด้วยอ่ะปิดตู้ให้เขาหน่อย นี่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะแล้วกด โอเคทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับไปละ เราไม่เคยเดินมาสถานีจตุจักรเลย เราจะจบแค่ลาดพร้าวไม่ก็พหลโยธินอย่างเดียวเลยไม่เคยข้ามมาจตุจักรสถานี เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว กลับไปที่ลาดพร้าวครับแล้วเดี๋ยวเรากลับไปออฟฟิศละเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน นะครับ ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก Adidas ด้วยนะครับ มาคุยถึงแบรนด์ Adidas กับตัวผมบ้างนะเพื่อนๆที่ติดตามผมนะทั้งในแฟนเพจใน YouTube หรือในช่องทางโซเชียลต่างๆเนี่ยก็จะทราบดีนะครับผมไม่เคยใส่แบรนด์ Adidas สักคู่เลย ทั้ง Adizero หรือ SL20 Boston หรือ Adizero Pro หรือ Prime S ต่างๆเราไม่เคยมีประสบการณ์กับรองเท้าแบรนด์นี้เลยสักคู่เดียวเพราะฉะนั้นการรีวิวคลิปนี้มันรีวิวจากสิ่งที่เป็นประสบการณ์ในการวิ่งของผมกับ รองเท้าหลายๆแบรนด์แล้วเราได้มาลองรองเท้าคู่นี้นะครับ Supernova Rise เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีความรู้สึกยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง มาดูกันเรื่องดีไซน์ของ Supernova Rise ก่อนตัวนี้เป็นไงมาออกเป็นสีด้านบนเป็นสีดำนะครับ เราก็ตัดด้วยสีเขียว ด้านล่างแบบนี้เลย เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ตัดเขียวนะครับแล้วก็จะมีขีดดำตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงพื้นเนี่ยเอาโซก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ว่าไงผมว่าดีไซน์เขาก็โอเคนะ ใส่กับ ชุดง่ายดีคุณใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำเนี่ยมันก็จะ match กับชุดในการวิ่งวันนั้นของคุณเลยก็คือดำทั้งตัวแล้วก็พื้นเป็นสีเขียวนะครับหรือคุณอาจจะใส่ในชีวิตประจำวันนะใส่เที่ยว หรือใส่ทำงานใส่กางเกงยีนสีเดนิมนะครับกางเกงยีนสีน้ำเงินหน่อยก็โอเคหรือกางเกงยีนหรือกางเกงสีดำก็ค่อนข้างจะเข้าอยู่เนาะเพราะนั้นในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมมองว่าสวยใช้ได้เลยแหละมาดูชั้น upper บ้างนะครับนำสเปคในเว็บ Adidas เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นผ้าตะข่ายค่อนข้างหนาพอประมาณเลยนะครับถ้าดูจาก เห็นไหมครับ สองชั้นนะจะมีชั้นนอกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีแบบเป็นตะข่ายอยู่ด้านใน อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวลิ้นนะครับ บุชั้นมาให้ประมาณหนึ่งไม่หนามากนะครับเห็นไหมครับไม่หนามากมีเชือกเป็นแบบแบนเนาะตัวลิ้นเนี่ยก็ ยึด ด้านหน้าด้านเดียวนะครับด้านข้างเนี่ยไม่ได้ยึดไว้แล้วก็บริเวณของ heel counter นะครับอันนี้มี ชั้นบุมาให้ support เยอะ ในช่วงของ heel collar ตรงนี้ครับ ก็ support ได้อย่างเต็มที่ตรง heel counter ตรงนี้แข็งนะครับข้างบนนี้นิ่มตรงนี้นิ่มแต่ตรงนี้จะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จากที่ดูเบื้องต้นเนาะล็อกข้อเท้าอยู่หมัดแน่นอนนะครับ ตัวชั้น upper เนี่ยผมไปลองมาแล้ววันนี้ค่อนข้างที่จะ หนานะครับ แต่ว่าถ้าดูจากวัตถุประสงค์ของเท้าคู่นี้ก็บอกอยู่แล้วครับว่ามันรองรับแรงกระแทก แล้วก็มีการ support ที่ดี support รูปเท้าคุณ แล้วก็ support ตรงบริเวณข้อเท้าคุณได้เป็นอย่างดี ตัวนี้รองเท้าถอดได้หนาพอประมาณเนาะ ในส่วนของตัว midsole นะครับ ตัวนี้ใช้โฟมที่ชื่อว่า Dreamside อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ไม่เคยลอง Adidas สักคู่เดียว Lightside Lightside Pro ต่างๆ ตัวท็อปอะไรต่างๆ ไม่เคยลองเลย ใน Ultra Boost นะครับ ที่เป็นตัว Boost นะครับ ก็ไม่เคยลองแต่เคยใส่นะ แต่เคยใส่แต่ไม่เคยแบบลองวิ่งหรือไม่เคยลองใช้เป็นประจำ ตัวนี้เป็น Dreamside ที่เป็นเทคโนโลยีที่ถอดแบบมาจาก Boost แล้วก็เอามาจากตัว Lightside Pro Lightside นะครับ ที่เป็นโฟมตัวท็อปของค่าย Adidas เนี่ยเขาก็มาประยุกต์เพื่อเกิดมาเป็นตัว Dreamside ในส่วนของตัว Outsole นะครับ ก็จะเป็น Adiwear นะครับ ก็เป็นยางนะครับ ให้มาเยอะมากนะครับ ตรงนี้นะครับสีดำยางนะครับ ตรงนี้ยางแล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นออกใสๆหน่อยๆ เป็นออกสีใสๆหน่อยๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่าจะมีตัว Energy Rod ที่เหมือนกันใน Boston หรือ Adizero Pro ต่างๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นวัสดุที่เป็นแบบแข็งเนาะหรือวัสดุที่เป็นแบบ Energy Rod แบบเหมือนตัวท็อปนะครับ มันเป็นยางเหมือนกัน เนาะก็มีอยู่ด้วยกัน 5 เส้นนะครับรองรับรูปเท้าเรานั่นเอง บอกอยู่แล้วนะครับว่ารองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้า Daily Trainer เนาะที่ค่อนข้างจะมีการ support เยอะพอประมาณเลยนะครับรองเท้าคู่นี้หนัก 277 กรัมนะครับได้ใช้ 9 UK นะที่อยู่ในเว็บไซต์ของ Adidas เนี่ยที่เขาบอกไว้เนี่ย ตัวส้นเนี่ยสูง 36 มิลนะครับแล้วก็ตัวหน้าเท้าเนี่ยสูง 26 มิลตัวนี้ drop 10 นะถ้าเทียบจากส้นเท้าแล้วก็หน้าเท้าเนี่ยตัวเนี้ยผมมองว่าความสูงเนี่ยถ้าเทียบกับรองเท้า Daily Trainer หลายๆแบรนด์เนี่ยก็ไม่สูงมากนะ วันนี้ผมไปลองวิ่งมา 5 โลนะครับผมรู้สึกไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง เราไปลองวิ่งกับตัว Supernova Rise ของ Adidas มานะครับ ก็วิ่งไป 5 โล วันนี้ใช้ pace อยู่ 7.30 7 ครึ่ง ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสวนรถไฟเนี่ยพื้นถนนเป็นยางมะตอยค่อนข้างที่จะนุ่มมาก ตอนเช้าเนี่ยเขามีการรดน้ำต้นไม้เนี่ยก็จะมีแบบจุดบางจุดที่มันเปียกมาก ต้องบอกอย่างนี้ว่าในช่วงแรกที่ผมลองวิ่งกับตัว Dreamside ในตัว Supernova Rise เนี่ยต้องบอกว่า อาการของมันคือมัน firm มากครับ มันมีอาการ firm จะบอกว่าอะไร ผมไม่บอกว่าแข็งนะ เพราะว่าเราเคยเจอรองเท้าที่มันแข็งกว่านี้อีก ที่ผมเคยรีวิวไว้ในช่องหลายๆคู่เนี่ย ผมก็บอกแข็ง ผมก็บอกแข็ง เราเจออาการ firm ผมรู้สึก firm อย่างเดียวเลย ในการลองวิ่งครั้งนี้ช่วง 1 โลแรก 2 โลแรก แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันคือการวิ่งครั้งแรกของผม รองเท้าคู่นี้ถามว่ามัน firm แล้วมันมีแรงส่งไหม ในช่วงแรกเนี่ยผมแทบจะไม่รู้สึกว่ามันมีอาการหรือมันมีแรงส่ง ในทุกจังหวะก้าวครับ ในตอนแรกเนี่ยเราลอง test speed แบบ7ถ้วนด้วยนะครับ เพื่อจะลองดูว่ารองเท้าคู่นี้มันเป็นยังไง สุดท้ายแล้วเนี่ยพอผมเริ่มจับจังหวะได้ในช่วงโลที่ 2 ช่วงระยะก้าวหรือเรื่องของการวิ่งเนี่ยในช่วงของ pace ประมาณ7 7 ครึ่งกว่าเนี่ยประมาณเนี้ยช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มัน มีจังหวะของมัน มันไม่ได้เหมาะกับการที่คุณจะเอาไปวิ่งที่มันเร็วกว่านี้ 7 6 เลยอย่างเงี้ยแต่ถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้ครับรองเท้าทุกคู่มันวิ่งได้หมดนะ มันมีอาการหน่วง นะครับกับน้ำหนักตัว 277 กรัม หรือคู่นี้เนี่ยไซส์ 11.5 มันอาจจะมากกว่านั้นเป็น 280 290 ก็ได้ นะมันมีอาการหน่วงเท้าตั้งแต่เริ่มเลย อีกส่วนหนึ่งคือตัวโฟม Dreamside Plus เนี่ยมันไม่มีแรงส่งครับ มันมีอาการเด้งน้อยมาก น้อยมากหรือจนแทบไม่รู้สึกเลย ผมรู้สึกแค่ว่ามัน firm มาก มันจะค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติกับการวิ่ง ที่คุณต้องฝึกซ้อม นะครับในการวิ่งในการก้าวขาในการ stride ต่างๆ ขึ้นมาเนี่ย จังหวะต่อมาที่เรารู้สึกกับตัว Dreamside หรือตัว Supernova Rise เนี่ยคือเรื่องของความมั่นคงครับ เขามีตัว Energy Rod ตรงนี้ครับ เหมือนกันในตัว Adizero เลยนะครับ แต่ว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยมันเป็นวัสดุที่มันไม่ใช่เป็นวัสดุแข็งเหมือนตัว Energy Rod ที่เป็นของตัว Adizero นะครับ แต่ผมรู้สึกนะ มันมีความมั่นคงที่มันเกิดขึ้นครับ ทุกก้าวที่เราก้าวลงไปครับ ทุกจังหวะที่คุณเหยียบอะครับ มันเกิดความมั่นคงกับรองเท้าคู่นี้ รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีแพลตฟอร์มไม่ได้กว้างมากนะดูนะเห็นไหม ไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงในทุกๆก้าว การลงวิ่งวันนี้ของผมอ่ะผมมีคำถามกับรองเท้าคู่นี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ ผมเนี่ยถูก spoil ด้วยรองเท้า Max Cushion เราถูก spoil ด้วยรองเท้านุ่มเด้ง support จัดๆที่มันช่วยการวิ่งของคุณทำให้คุณวิ่งได้ไวขึ้น มีโฟมหนาๆ มีโฟมนุ่มๆ มีโฟมเด้งๆ มี Energy Return เยอะๆ แล้วพอมาลองรองเท้าคู่นี้มันเลยเกิดอาการอย่างที่ผมบอกครับ มันจะงงๆหน่อย เอ้ย ยังไงมันไม่ช่วยเด้งไม่อะไรเลย เนี่ยครับอาการเนี้ยที่ผมเจอวันเนี้ยตัว Dreamside ที่อยู่ในตัว midsole ของตัว Supernova เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่โอ้โหมันจะ firm จน มันไม่ช่วยคุณเลย เพราะฉะนั้นจากในต้นคลิปที่ผมบอกครับ ถ้าคุณใส่บอสตันอยู่แล้ว หรือคุณใส่ SL 20 ผมมองว่าคุณน่าจะถูกใจกับรองเท้าคู่นั้นอยู่แล้ว ที่ใช้ตัวโฟมที่เป็น Rise Size หรือ Rise Size Pro นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะ ไม่ต้องการรองเท้าคู่นี้ก็ได้นะ ผมบอกอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าหากคุณเริ่มต้นคุณยังไม่อยากที่จะใส่บอสตันคุณยังไม่ได้อยากใส่ Adizero Pro ที่มันเป็นรองเท้าตัวท็อปรองเท้าตัว super shoe ของค่าย คุณอาจจะมาเริ่มจากรองเท้าคู่นี้ก่อนได้ครับ เพื่อให้คุณสามารถฝึกซ้อมนะครับในการเดินการวิ่ง รองเท้าคู่นี้มันเลยมีวัตถุประสงค์ตามที่ผมบอกไปข้างต้น ถ้าหากคุณจะต้องซื้อจริงๆนะครับ ผมมองว่าคุณลองดูวัตถุประสงค์ในการวิ่งของคุณก่อน คุณลองดูวัตถุประสงค์ในการใช้รองเท้าคู่นี้ของคุณก่อน ว่ามันเหมาะสมกับคุณหรือเปล่า ในการเลือกไซส์ของเท้าคู่นี้นะครับ ก็ 11 UK ความยาวของเท้าคู่นี้คือ 295 ครับ เทียบเท่า 11.5 US เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถใส่ตรงไซส์กับรองเท้าคู่นี้ได้เลย วันนี้ผมไปลองวิ่งมากับถุงเท้าที่เป็น Adidas ด้วยเช่นกันนะก็เป็นถุงเท้าค่อนข้างหนาหน่อย ก็แน่นพอดีพอดีรูปเท้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ว่าคุณไม่ต้องลดไซส์หรือเพิ่มไซส์กับตัว Supernova Rise นะครับ มาคุยกันเรื่องราคาบ้างดีกว่า รองเท้าคู่นี้เนี่ย ตอนนี้วางขายอยู่ในช็อปของ Adidas นะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ 4,700 บาทกับรองเท้าคู่นี้ คุณได้เทคโนโลยีแบบนี้ คุณได้รูปลักษณ์แบบนี้ คุณคิดว่าไงราคา 4,700 บาท ถ้าคุณจะต้องเลือกซื้อรองเท้าคู่หนึ่งราคา 4,000 นะครับ ในช่วง range เนี่ย 4,000 ถึง 5,000 นะครับ รองเท้าคู่นี้ก็มีคู่แข่ง คู่แข่งแรกคุณก็อาจจะมองในเรื่องของแบรนด์ไนกี้อย่างเช่น Pegasus ถ้าคุณหาในช่วงลดราคาได้มันอาจจะต่ำกว่า 4,000 คุณอาจจะได้ 3,700 ซึ่งตอนนี้มันเป็น Pegasus 40 อยู่ใช่ไหมครับ อีกแบรนด์หนึ่งก็น่าจะเป็นNew Balance แน่ ถ้าคุย New Balance เนี่ยมันก็เข้ากับช่องผมอยู่แล้วนะ New Balance 1080 V13 ครับ ในช่วงโปรโมชั่นลดราคาก็น่าจะตกต่ำกว่า 4,000 แน่นอน ในช่วงของแคมเปญต่างๆเนาะซื้อทั้งกับใน Super Sport เอง ซื้อกับใน dealer อย่าง Run to Paradise หรือหลายๆร้านที่ขายของ New Balance นะครับ อันนั้นก็ราคาค่อนข้างจะถูกกว่า แล้วก็ได้ feeling ที่ผมมองว่าดีกว่า อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมจะแนะนำก็น่าจะเป็นตัว ASICS นะครับ อาจจะเป็น Nova Blast ก็ได้นะ Nova Blast หรือคุณจะซื้อ Nova Blast 3 ก็ได้นะครับ หรือในคลิปล่าสุดของผมเนาะกับตัว Nova Blast 4 เช่นกันนะถ้าในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็น่าจะได้ราคาที่ ถูกกว่านะครับ 4,000 ต้น หรือใครเคยได้ 3,900 ก็มี และนี่ก็คือทั้งหมดกับการรีวิวลองวิ่งครั้งแรกกับ Adidas Supernova Rise นะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครมีคอมเมนต์อื่นเพิ่มเติมนะครับ ฝากช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาให้ทีนะครับ จะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะและกำลังมองหารองเท้าคู่นี้อยู่นะครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ วิ่งยังไงอ้วนเนาะแล้วเรามีช่องทาง Facebook Fanpage นะครับวิ่งยังไงให้อ้วนนะแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบคลิปวิดีโอสั้นๆที่ผมไม่เคยลงทั้งใน Facebook และ YouTube เนี่ยเราจะลงอยู่ใน TikTok นะครับใน Account ชื่อเดียวกันนะครับวิ่งยังไงอ้วนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรผมว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับคอยติดตามชมในช่องนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ